แก้วพุ่นบ่หรือจะได้แต่ว่าต้น หูหูแต่เพียงว่าบ้านขี้นาค
บ้านขีนาดอำเภอใดครับอุทุมพรบ่
อำเภอ อันนั้นปางกู
อันนี้ห้วยวะนี่บ่ครับ
นาคลินเนี่ยนะ
มาจากปางกูแล้วมันไปสู่ไสครับ
ห้วยนี่นะ
ลงห้วยทับทันบ่
ลงอันไปบ้านโคกคุณ ไปอุโคกอุทุมพรบ่หรอบ่ฮู้คือกันเด้สายน้ำนี่บ่
โอ้สายน้ำห้วยวะนี่บ่ครับ
บ่ ห้วยวะนี่นี่
โอ
มัน้มันจาก แต่ฮู้แต่ต้น ต้นแต่เพียงนี่นี่มันจะอยู่บ้านขี้นาค
ขีนาดปางกู
ขี้นาค ขี้นาคมันอยู่ปางกูตัวนาคลินนี่นะ
อืมครับ
อยู่ปางกูแล้วก็มา นี่บ้านพักไม้ใหญ่มาตกพักไม้ใหญ่
โอ้ ครับ
มานี่
ครับ
สิลงพุ่น
ลงห้วย
บ้านโคกจานพุ่น
โอ้ไปไปพุ่นบ่
ไปพุ่น
มันกกจานไปใส่ต่อหัวบัดนี้ครับ
กับบ่หูตัวนี่
โอ้ครับ
สายน้ำมันเป็นสายน้ำยาว
ผ่านสามอำเภอเนาะ
ผ่านทำ
อำเภอปางกูห้วยทับทันแล้วก็อุทุมพรพิสัยเนาะครับไปนี่ครับ
แม่นเพิ่นเพิ่นหลอกใหม่อยู่
บ่ โอ้
เพิ่นหลอก ปี อีหยังที่ พิสิทธิ์เป็นนายกนั่น
โอ้ครับครับ
อืม
คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
เอ้ย
ผู้คนลำห้วยวะนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านไฮใหญ่ห้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
กว้างตัวบ่ บ่แหวน
อืม กล้วยกว้าง นี่ครับพี่น้องเอ่อห้วยเอ่อริม วิถีชีวิตริมห้วยวะเพื่อเลี้ยงควายนะครับแถวนี้หลาย
โอ้ควายนี่เป็น เป็นร้อยเป็นพันหมดเด้อ
อยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะครับเนาะ
นี่ในหมู่บ้านนี่ผู้ละ
โอ้
สิบกว่าโต
ครับ เฮือนละบ่ครับ
ฮะ
เฮือนละสิบกว่าโต
เฮือนละสิบกว่าโต
โอ้เลี้ยงควายหลายแห่งครับ
เฮือนละสิบกว่าโต
อืม ครับ
ผู้นั้นแนง เต่าเนาะ
ครับโอ้นะครับนี่ครับ
เลี้ยงเลี้ยงหลายกล้วยก็หลาย
วิถีชีวิตริมริมห้วยวะนะครับนี่คือบ้านสวน
งัวก็หลายแต่จะมีแต่
ไม้
บ้านนี่หรือมั้งปล่อยเลี้ยงเพิ่น
ครับ เดี๋ยวผมจะไปพาดูลำห้วยวะนะครับนี่คือวิถีชีวิตบ้านเพิ่นนะครับบ้านไฮใหญ่
ถามต้องถามอ้ายเพิ่นเป็นเคยเป็นอบตเพิ่นหู
โอ้ครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เคยเป็นผู้
อันนั้นพี่น้องยามกันนะครับมายามพี่ยามน้องผมก็มาสำรวจพื้นที่นะครับพามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านไฮใหญ่นะครับ ตำบลกล้วยกว้างนะครับ
มันมันคือเอิ้นว่าหยังข้ออีสานคืออีสานเกียวนะ
ของอีสาน
ไปเลยปลากู้คนยังบ่ได้มันเรื่อยๆไปเรื่อยๆแม่นล่ะ
โอ้ห้วยว่านบ่ แล้วจุดเริ่มต้นมันอยู่ไสหูบ่ครับ
เริ่มต้นมันก็จักสิว่าไฟจากห้วยเขาเอิ้นว่าหยัง
ดอนแก้วนะ
ห้วยบ่ ห้วย ห้วยบ้าน
เมื่อก่อนว่าอยู่หนึ่งนี่
ห้วยสำราญ
โอ้ห้วย
ต่อจากห้วยสำราญมานี่
ห้วยสำราญแล้วก็ไหลไปทั้ง
ไหลมาเป็นห้วยวะมานี่ห้วยวะนี่ไป มันก็จะเป็นคลอง คลองไปเรื่อยจนฮอดพุ่นละเขต สังขะพุ่นละ
สังขาสุรินทร์บ่ครับ
แม่น
โอ้ครับผมโอ้ไก่ไก่มันเป็นมันเป็นคือข้ออีสานเขียวไปเรื่อยๆมัน
หวยสำราญ
แม่นครับ
บ่บ่สุดโอ้ครับครับผมครับผม
เพิ่นเพิ่นหลอกเป็นสารอีสานเขียวพอ
แล้วเป็น
เพิ่นหลอกนั่นล่ะ
มันก็
อืม
หลอกหวยนี่ล่ะ
ครับ
มันคือเหมืองน้ำเพื่อ
เดี๋ยวนี้วัดเขาก็มาสร้าง
โอ
อย่างไรนะครับ
อยู่พี่มีวัด
้ครับครับ
อันมาสร้างอยู่
ถามพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ บ้านติดลำห้วยเลยนะครับนี่ นี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านไฮใหญ่นะครับ สภาพนะครับ คนลุ่มห้วยน้ำวะนะครับ นี่เป็นคอกคอกควายนะครับ คุณป้าบอกว่าคอกละ สิบยี่สิบตัวนะครับสำหรับ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ริมห้วยวะ ริมห้วยวะนะครับ นี่คือคอกควายนะครับนี่โอ้ แบบล้อมรั้วแบบโบราณเลยนะครับนี่ ห้องน้ำนะครับ อืมนั่นครับที่เก็บฟาง มีลานนะครับนี่ริมริมริมห้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ตรงห้วยวะนะครับ เป็นพื้นที่ของอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ แต่ผมถามข้อมูลดูคุณป้าเมื่อกี้แกก็อาศัยความจำนะเดี๋ยวเราไปดูห้วยกันนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันได้นะครับ นี่คือฝั่งห้วยวะนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ นั่นคือฝายนะครับ ฝายกันนี่นะครับลำห้วยวะนะครับ เห็น วิถีริมน้ำนะครับ ของพี่น้องบ้านไฮใหญ่นะครับ โอ้แต่ผมเข้ามาในหมู่บ้านนี้ในถนนข้างเข้าบ้านนี้รู้สึกว่าจะมี ขี้วัวขี้ควายเต็มเลยนะครับในในถนนเหมือนสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนี่นะครับ คือเราลงมาเราจะเห็น ลานคอกควายนะครับนี่ กันเป็นโซนนะครับนู่น ทางนู้นก็มีอีกเจ้าหนึ่ง ต่อต่อไปในริมห้วยเนี่ยครับอ้าวได้เห็น นะครับมีสวนหลังบ้านเล็กๆปลูกมะม่วงนะครับ อืม พี่น้องมายามกันได้มีโอกาสมาที่ ปรางกู่แล้วก็มาแวะเยี่ยมญาตินะครับ ไปดูงานควายงามมานะครับ น้องก็พาแวะแวะที่นี่นะครับ บ้านญาตินะครับ เป็นเพื่อนของป้านะครับ
เออเรียกกันโอ้ยอันนั้นธรรมศาสตร์นี่นี่รถรถนี่นี่แล่น แล่นพอกันกับตลาดล่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้นี่คันว่าว่าคันสิเฮาพัฒนามีความเจริญมันสิมีหลายอยู่ ในนี่เด้
ครับ
บ้านมานั่ง
รถหลายเลยบ่เจ้านี่โอ้เจริญแล้วที่ขัน
รถหลาย
เจริญ
แล่น
ครับ
ต้องถามลูกเด้ออันห้วยนี่มันจุดหมองใดหมองใด
โอ้ครับครับ
ไปดอนแก้วห้วยวะ
ต้นน้ำมันอยู่หมองใด
แม่นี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 ่ครับมันหลาย
โอ้ไปห้วยสำราญเนาะ
ตรง โอ
โอ้
ย้คันแม่นมีป้าก่อนเอ้ยแม่สาวก็คือเห็นแม่โต ป้าเนาะ
อืมป้านี่ห้วยวะ
ยามป้ามันได้หลาย
ป้าได้ หายคันแม่น
ใส่ใส่ใส่หลอด
น้ำไหลน้ำขึ้นนี่
พี่น้องยามกัน
ลงเทื่อนึงได้กระสอบปุ๋ยพุ่นแล้ว
สนทนากันไม่ได้เจอกันนานนะครับ เบอร์โทรหายก็เลยต้องมาแวะหาเบอร์โทร
อย่ามาว่าเฮ็ดป้าแดกเถอะ
ว่าแล้ว
เขาได้เห็นแบบเขาเห็นป้าหลาย
อืม นี่ครับตอนนี้ผมอยู่บนฝายนะครับ ห้วยวะนะครับ เราไปดูวิถีชีวิตริมห้วยวะกันนะครับ ที่นี่จะพูดเป็นภาษากุยหรือว่าส่วยนะครับ ส่วยนี้ผมเคยมีประสบการณ์จากการทำคลิปนะครับ เป็นข้อมูลที่ตัวผมเองนะครับรู้สึกนะครับ ก็คือว่าส่วยนี้จะชอบอะไรที่แบบเดิมๆนะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงควายหรือว่าครัวโบราณแบบนี้นะครับ ก็จะชอบอะไรแบบเดิมๆเป็นวิถีชีวิตแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งจะยึดถือกันแบบวิถีเก่าๆนะครับสำหรับชาวกุยที่ศรีสะเกษนะครับ นี่เขาเรียกว่าลกไก่หรือว่าเฮือนไก่ครับเฮือนไก่แยกออกมาแบบโบราณนะครับเลี้ยงไก่บ้านนะครับนี่โอ้มีบันไดขึ้นด้วยนะครับนี่นะครับเราจะได้เห็นอุปกรณ์การหาอยู่หากินนะครับในริมห้วยนะครับมีทั้งลอบมีทั้งแหนะครับบรรยากาศตัวนี้ริมห้วยวะนะครับเนี่ยโอ้มีพี่น้องยังทำนาไม่เสร็จนะครับนี่โอ้มันอยู่ในในวิถีของห้วยนะครับนี่มีทั้งเลี้ยงควายมีทั้งทำนานะครับนี่ตีเขายังมองทันแหลวอยู่ครับนี่ครับวิถีชีวิตเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นมัดเขาแบบโบราณตัวนี้
โบราณ
โอ้ครับผมมาเบิ่งพี่น้องเอ่อห้วยทับทันเด้อครับนี่โอ้สั้นครับนี่ต้องค่อยๆเดินนะครับนี่ฟังห้วยมันสูงนะครับนี่โอ้นี่เพิ่นมัดเขาแบบโบราณครับพี่น้องเพิ่นยังเฮ็ดเขาหน้าแบบเกี่ยวเอาอยู่ครับลดลงบ่ได้บ่ครับนี่โอ้เพิ่นประหยัดเนาะใส่แห้งงานเฮ็ดเองเจ้าของนี่นะครับแบบโบราณจริงๆครับนี่มัดข้าวนะครับนี่นี่ครับวิถีชีวิตอยู่ริมห้วยวาเด้อครับนี่
ประหยัดค่าเก็บเกี่ยวค่ะ
โอ้ดีตัวครับนั่นดีแห้งดีแห้งโอ้เป็นคอยฝาดเอาจังสี่ตัวนี้คือคือเฮ็ดเอาจังสี่ครับฝาดเอา
แต่แต่ฟาดน้อยๆจังซี่มันมันหล่นไวค่ะมัน้
โอ
แต่ฟาดใหญ่ๆน่ะมัน
มันเหนียว
มันเหนียวค่ะมันมันหนานะค่ะ
โอ้ครับผม ครับ
แต่น้อยๆแบบนี้มันก็เฮาบ่ต้องใส่แห้ง
โอ้ ครับ
แห้งฟาดแห้งนะ
โอ้มันอยู่เป็นตะมวนนะครับอยู่เทียงหน่อยนะครับนี่เทียงหน่อยสมัยตะกี้นะครับว่าเอิญเอิญซุ่มแล้วครับนี่
<laughs> ยามมื้อแลงก็กลับเข้าบ้านเอาควายไปงัวควายไปเข้าคอก้
โอ ยจักโตครับเลี้ยงควายอยู่นี่
ควายสี่งัวงัวเท่าไหร่งัวหกบ่
โอ้เน้นไปทั้งงัวตัวนี้
จ้ะ
โอ้มันอยู่แบบ
ควายมันท้องอยู่เดี๋ยวมันก็ออกอีกท้องแม่
ครับผม อยู่แบบเรียบง่ายฤดูป้าอยู่ห้วยวานี่น้ำใดครับมันหลายๆ
วังนึงนี่แหล้ววังวังน้ำมันหลายๆวังนึง้นี่แหล้ว
โอ ไอตุลานี่เนาะกันยาตุลานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะวังน้ำหลายๆวังนึงนี่แหละก่อนก่อนเฮาสิเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
เจ้าได้กันหลาย
โอ้ ครับ อืมนี่นะครับ เป็นตัวนี้มันเป็นเวิร์กซื่อเนาะริมห้วยซื่อนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้
จริงๆมันก็เป็นมันก็เป็นหน้าแหละ แต่ว่ามันสูงนะเฮาก็เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ผลดอกก็เลยปล่อยไว้ให้มันอันนั้นน่ะ
โอ้หน้าหน้าคุณนานี่บ่ครับนี่
ค่ะ มันมันใช่มันมาถึงที่อะนะคะ
โอ้นี่ก็แม่นเบิดบ่ครับนี่
ไอ้ต้นนั่นของ พี่เคยค่ะ
โอ้คือคือจังน้ำท่วมเบิดเลยครับเฮ็ดหยังบ่ได้ที่คั่น
โอ้ยไอ้ไอ้ต้นนั่นนั่นโตโตทัดไปอันเฮ็ดบ่ได้ มันคนละอีกเจ้าแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอก
แต่ว่ากับวิธีของเฮาถูกต้องเบิดทุกอย่าง
แม่นค่ะ
มีโฉนดมีหยังแต่ว่าเฮาหังบ่ได้ผลผลิตจากการทำทำหม่องนี้เลยแล้วเพิ่นชดเชยให้บ่ของของหน่วยงานรัฐ
มีมี แม่น กะค่าน้ำท่วมเพิ่นก็ให้ค่าน้ำท่วมอยู่ค่ะ
โอ้ก็ยังดีอยู่เนาะ
ค่ะ
นะครับโอ้ได้ฮู้จักได้เห็นวิถีของพี่น้องห้วยทับทันนำนะครับริมห้วยวะนะครับ
ค่าน้ำท่วมก็ได้อยู่อะไรก็ค่าเก็บเกี่ยวก็ได้อยู่
โอ้มันบ่ได้ปล่อยหน้าถิ่มดอกเนาะก็ยังได้มีค่า
ค่ะ เขามีโฉนดนะเขาคืนเกษตรกรนะคะ
ครับผมชดเชยแถวนี้เพิ่นเฮ็ดเลี้ยงควายหลายเนาะ
ค่ะหลายหลายค่ะ
หลายเป็น
ไปโซนห้วยเพิ่นบ่ค่อยลงมาดอกเพิ่นเพิ่นจะอยู่โซนพูนทิศตะวันตกหมู่บ้านโอ้ฝูงใหญ่
ครับผมยามบ่ยามยามแย่งยามอันนี้ก็คือสิไล่เข้าคอกคือสมัยตะกี้เนาะ
ค่ะยามมื้อแลงมามันก็สิมาพ้อกันเต็มไปหมดนอกบ้านน่ะใกล้ๆบ้านนั่นล่ะ
โอ้ครับผมครับผมอ่ะ
ยามเว้นก็ไปอยู่หน้าไผหน้ามัน
ครับผมแต่ว่าป้าก็มีช่วงเดียวเนาะห้วยวะเนาะช่วงที่ว่ากันยาตุลาเนี่ยเนาะยามป้าหลายๆ
มันมันก็มีเรื่อยๆล่ะค่ะ ถ้าเฮาหามันก็ได้เรื่อยๆ
บ่แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่พี่น้องชุมชนนี่บ่ครับหามีทางอื่นมาหาบ่
ทางอื่นก็มาแถวอุทุมพรทางมาหลาย
โอ้ครับผมครับผม
มาเขาเจ้าก็มาหาปลาโดปลาโดก็หลาย
ตกตกเบ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้เพิ่นใจ
ไอ้ คนเขาล่าปลาโดก็หลาย
ครับผม โอ้นี่ครับวิถีชีวิตเพิ่นครับเพิ่นคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นแล้วเขาแล้วน้ำนะเพิ่นก็มาแล้วมาล่าปลาโดกัน
ครับผม ครับเพิ่นเพิ่นคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมสุดยอดเลยครับใจเย็นแฮงใช้ชีวิตแบบสโลว์ไปเรื่อยๆนะครับบ่ฝ่าวบ่ฟังโอ้ดีๆครับ
<laughs> เฝ้าไปใช่
มีความสุขครับโอ้ครับผมครับผม
ค่ะ เฝ้าไปใช่
ขอบคุณ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับกลับแล้วครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับบรรยากาศของ รั้วนะครับข้างในหมู่บ้านนะครับอันนี้ออกมาอยู่บ้านสวนนะครับข้างในเป็นหมู่บ้านไฮใหญ่นะครับ มาดูคอกควายนะครับโอ้ยิ่งเหมือนคอกม้าเลยใช้ใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ นี่เห็นบรรยากาศของ เอ่อ คนลุ่มนะห้วยวะนะครับโอ้ตากข้าวยังไม่เสร็จกันตัวนี้ถ้าถ้าเดินไปทางนี้ก็จะเห็นควายนะครับ ควายที่ปลูกตามทุ่งนาเยอะเลยนะครับ ตากข้าวยังไม่เสร็จกันต้นนั่นน่ะเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่แต่ว่า ถ้าเดินตรงไปอีกก็จะเยอะกว่านี้นะครับเป็นฝูงเลยอยู่ในทุ่งนา นะครับ นู่นนู่นนู่น นะครับ ว่าตรงนี้เลี้ยงควายกันเยอะมากนะครับนู่นนะครับควาย นะครับ เยอะนะครับเนี่ย อยู่ในสวนนะครับผูกไว้ในสวนในนา โอ้ยังเป็นควายฝูงนะครับ เลี้ยงควายที่นี่ เยอะๆนะครับที่นี่ควาย เอานะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านไฮใหญ่นะครับตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับลำลากันลำลากันอ่าอ่าไปเป็นไฮกัน
อ้าวอ้าว เย็น เห็นแต่นั้นวิวทิวทัศน์งามยังว่าแถวนี้บ่ต้องห่วง
ครับผมครับผมล่าแล้วครับล่าแล้วครับลาดีอีกรอบครับผมสวัสดีครับครับผม
ไอ้ในใบระหมอไอ้บวยไม่กรออันจะเมเนาเด้อ กันเบียกันลองเด็กเสาดิ่งก่อนดิเจ้าเจ้าเยอเจ้าเยอ กุยเนื้อนมีอย่างครั้งโดลเจ้ากำลังซ้ำกุยใครเบือ จอบนะบงให้กรบนะวิเลียจิมพระก็อ่อนเซนนะเด้อ เสนอ